เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
ถ้าพูดถึงเรื่องพระเอกอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญนั่นคือนางเอก
ใช่ อ่า
เมื่อกี้มีนางร้ายกับพระเอกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
มาถึงนางเอกบ้างแต่นางเอกคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่า go inter
ใช่
ไปร่วมงานกับงานฮอลลีวูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดารานักแสดงเชื้อสายไทยนะสาวลูกครึ่งคนนี้คุณปูไปรยาค่ะ
เออ โอ้โห
ล่าสุดเธอ go inter ไปร่วมงานกับฮอลลีวูดเรียบร้อยแล้วสำหรับ
อ่ะ ว้าว
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุด Paradise City อ่า
โอ้อ่า
และสิ่งที่สร้างปรากฏการณ์สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมขาปูไปรยาเปลี่ยนลุคใหม่
อืม
เปลี่ยนผมใหม่เปลี่ยนสีผมใหม่รวมไปถึงค่ะในส่วนของพระเอกที่หลายๆคนบอกว่าโกอินเตอร์จริงหรือเปล่า
อุ้ย อืม เออ
โกอินเตอร์หรือไม่โกอินเตอร์หรือไปถ่ายตามตะเข็บชายแดน
เออ
คุณคะพระเอกที่คุณปูไปรยาประกบด้วยเนี่ยนะ
อ่า ใคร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 
รู้มาเป็นสองพระเอกหนุ่ม
อืม
บรูซวิลลิส
โอ้โหจริงเหรอ
นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการปรากฏประกบประกบนะ
เฮ้ย
คู่กับพระเอกระดับโลกบรูซวิลลิสกับอีกคนนึง
อุ้ย ใครใคร
จอห์นทราโวลตา
โอ้โห
นี่ค่ะเริ่มถ่ายทำคิวแรกที่ฮาวาย
เฮ้ย
เร็วๆนี้อย่างแน่นอนเพราะภาพยนตร์เนี่ยนะเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแบบฉบับของฮอลลีวูดอย่างแน่นอน
ขนลุก อืม เออ
ไม่ได้เป็นนักแสดงสมทบนะจ๊ะไปเป็นนักแสดงนำค่ะ
โอ้โห
นักแสดงนำของเรื่องนี้คุณปูไปรยาค่ะ
นี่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  จำไม่ได้เลย
สวมวิญญาณของสาวผมบลอนด์สีทองแบบนี้เลย
สวยมาก
และคุณปูเนี่ยมีการโพสต์ข้อความไว้แบบชัดเจน So heart blonde
อืมอืม
have more fun
เออ
อ่าหมายความว่าฉันมีความสุขกับการทำสีผมสีนี้จังเลยหลังจากที่ปล่อยภาพออกมาแฟนคลับคนรักปูไปรยาค่ะก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วอยากเห็นปูไปรยาในเวอร์ชั่นสาวนักบู๊จัง
อืม และที่สำคัญครับเปลี่ยนลุคแบบเราจำไม่ได้เลยนะปรบมือให้หน่อยดีใจจังเลยคนไทยทำชื่อชื่อเสียงให้เราอีกแล้ว
จริง อืม ถูกต้องนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของดารานักแสดงไทยที่จะไปฮอลลีวูดนั่นเองค่ะ
อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews